ปากตลาดกลับมาแล้วนะฮะช่วงสุดท้ายของรายการยังร่วมพูดคุยกับเราได้พิมพ์ พี ตัวใหญ่เว้นวรรคตามด้วยข้อความที่อยากจะคุย
ส่งมาที่
สี่ สอง สี่ ศูนย์ สาม สาม สามนะครับตอนนี้พาคุณผู้ชมไปเที่ยวกันที่จังหวัดเพชรบุรีกันนะป้าจอย
มีงานอะไรจ๊ะ
มีงาน Art of Salt ครั้งที่สอง
Salt
ที่แปลว่าเกลือ
เอ้ยเฮ้ยศิลปะจากเกลือเหรอ
ใช่ เกลือเค็มแต่ดีนะฮะจังหวัดเพชร โฆษณาให้ใครหรือเปล่าจังหวัดเพชรบุรีชาวนาเกลืออำเภอบ้านแหลมเชิญชวนคุณผู้ชมไปเที่ยวงาน
เออ
Art of Salt ครั้งที่สอง สามวัน สิบสี่ สิบห้า สิบหก มีนาคมนี้ไปร่วมเรียนรู้เส้นทางเกลือไปท่องเที่ยวในเส้นทางคลองโคนบางตะบูนบ้านแหลมหาดเจ้าสำราญชะอำ
ไม่อยากไป อันนี้เส้นทางเลียบชายหาดไง
ถูกใครที่จะไปชะอำไปหัวหินถ้ารถมันติดมากเส้นหลักเข้ามาเส้นนี้คุณจะได้สัมผัสกับธรรมชาติแบบ
เข้าซอย ใช่ เลิศ
เก๋ๆมากอ่ะ
อีกอย่างหนึ่งอยากให้ไปเพราะอะไรหลังๆเราจะไม่เห็นพื้นที่ทำนาเกลือแต่ก่อนตอนเราเด็กๆอะเค้ก
อืม
ออกจากกรุงเทพสมุทรสาครสมุทรสงครามเราก็จะเห็นพื้นที่นาเกลือเยอะแยะเลยแต่เดี๋ยวนี้เป็นห้างเป็นบ้านเป็นอะไรหมดแล่
ครับ ใช เพราะฉะนั้นเนี่ยเส้นทางนี้คุณจะได้เจอกับธรรมชาติอยู่นะฮะรวมถึงถ้าไปในงานจะได้ไปผ่อนคลายกับเกลือสปาสปาเกลือ
้ว เออดีดี ดีมากดีมากดีมาก
ไปทดลองขับรถบดนาเกลือ ไปอิ่มอร่อยกับของฝากตลาดอิ่มสุขในรูปแบบหมู่บ้านชาวประมงอาหารพื้นถิ่นเช่นหอยเสียบคั่วราดน้ำตาลโตนด
เลย อุ้ย
ขนมจีนทอดมันผักชะครามผักชะครามอร่อยมาก
อร่อยมากอร่อยมาก
หอยทอดบ้านแหลมปูดุกดิกอันนี้เป็นงานที่เลิศที่สุด
ทำไมเราต้องเป็นรูปเป็ดล่ะจ๊ะ
โอ้เก๋มากเลยนะฮะ
เออนี่นกนกนกที่มันหากินอยู่แถวนั้น
ใช่แล้วไปร่วมงานกันได้นะฮะสิบสี่ สิบห้า สิบหก มีนาคมนี้ Art of Salt ครั้งที่สองที่จังหวัดเพชรบุรีนะฮะ
เลยเสาร์สุดสัปดาห์นี้เลยไปนะคะไปนะคะไปช่วยชาวบ้านกัน
ใช่ครับเขาบอกว่าคนที่สนใจไปร่วมงานนี้นะฮะถนนเกลือบ้านแหลมเพชรบุรีเนี่ยใช้เส้นทางพระรามสองสมุทรสงครามกมที่เจ็ดสิบสองเลี้ยวซ้ายเข้าคลองโคน
เออ แล้วเลี้ยวแยกไหน อ๋อเข้าตรงคลองโคนอ่ะรู้ละรู้ละ
ใช่แล้วก็ใช้เส้นทางคลองโคนบางตะบูนบ้านแหลมเลาะไปเรื่อยๆโผล่ชะอำเก๋นะฮะอันนี้มาฝากกันถ้าเกิดใครชอบท่องเที่ยวแบบนี้
เลาะลงไปเลาะลงไป เลิศ นะ ชิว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 
วันนี้เสื้อผ้าของพวกเรานี่นะฮะสวยๆของป้าจอยนี่สวยงามมา
<laughs> ซื้อเอง
กปากเก๋ๆนะฮะ
ซื้อเอง
ส่วนเพื่อนบ้านของเราค่ะคนรับอรุณรายการต่อไปเขาก็เตรียมข่าวมาฝากคุณผู้ชมอย่างเข้มโอ้โหแบบเยอะมากอะป้าจอย
ไปเลย ไหนอะไหนอะไหนอะ
พอดีเขาเตรียมตัวกันอยู่เขากำลังเตรียมตัวกันอย่างเข้มข้นกันอยู่
ไหนอะ อ๋อมีหน้าไม่มีใครมาหาเลย
เขาอยู่ที่สตูดิโอดาวทาวที่สาทรวันนี้ยกคนไปที่นู่นนะฮะข่าวเข้มข้น
ค่ะ ส่วน ส่วนเราสองคนเนี่ยมาเจอกันอีกสองวันข้างหน้า
วันจันทร์ยังไม่จากหายไปไหนนะฮะกลับมาเนาะกลับมาใช่ไหม
อืม <laughs> แต่ว่าเราเจอกันทุกทุกตลอด
ต้องกลับมา
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในโลกออนไลน์ใน Twitter
ใช่ของเค้กนี่ก็คือเค้ก underscore ขีดล่างนะฮะ เอ็น บี ซ
ส่วนี เราก็สุนันทวดีนะคะตามกันได้เพราะว่าเราไม่ได้มีแต่เรื่องเขาข้อมูลข่าวสารบางทีเราก็ให้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนู่นนี่นั่น
ใช่แล้วครับ
ที่บางทีเราพูดไม่ได้จริงๆในรายการปากตลาด
อืม วันนี้เราสองคนนะฮะรวมถึงทีมงานทุกคนต้องลากันไปก่อนกลับมาเจอกันใหม่ในวันจันทร์นะฮะวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ
<laughs> ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับป้าจอย
สวัสดีค่ะเจอกัน